เจอกันอีกแล้วนะฮะที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครกับ ADMIN TOP เหมือนเดิมครับวันนี้ไม่ธรรมดาฮะผมพามาดูรถสวยๆนะฮะที่ บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครวันนี้เราพามาทัวร์เลยนะฮะเรียกว่าบรรยากาศสวยงามลงตัวฮะใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้ครับโปรโมชั่นพิเศษดีๆแบบนี้อย่าลืมก็แล้วกันที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครก่อนวันที่ 26 นะฮะรถสวยๆคุณภาพวันนี้จัด 1 คันมาเลยครับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO ปี 2016 2.4 E PRERUNNER ครับ คันนี้ราคา 495,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของจัดมาให้เลย เดี๋ยวผมไปดูรอบคันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ด้านหน้านะฮะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครเมียม 4 ชั้น มีสัญลักษณ์ของ Toyota ใหญ่ขึ้นแน่นอนฮะ รุ่นนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่านำมาขายในราคาถูกบอกไว้ก่อนเลยนะฮะเฮียป๋องขายในราคาถูกมาก 495,000 บาทถูกที่สุดในจังหวัดสกลนครด้วย นะฮะวันนี้ให้ดูต่อเลยนะฮะมาอยู่ที่ตรงนี้ครับที่รับลมนะฮะเป็นที่ระบายความร้อนของหม้อน้ำได้นะฮะแล้วก็ออกแบบมาอากาศพลศาสตร์ตรงนี้มีเหลี่ยมอะไรต่างๆนี่ขึ้นรูปได้สวยนะฮะโอ้โหเรียกว่าทำมาจากวัสดุ ชั้นดีทุกอย่างเลยนะฮะตรงนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector สวยจริงๆมีไฟตัดหมอกด้านข้างของไฟหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Hilux นะฮะตรงนี้ ส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเน้นสภาพเดิมๆจากโรงงานตั้งแต่ล้อแม็กล้อยางอะไรต่างๆนะฮะส่วนไฟเลี้ยวมาแบบ LED ให้เรียบร้อยครับเป็น LED แบบ Welcome นะฮะของ TOYOTA HILUX REVO ฮะ แล้วก็มาต่อที่ตรงนี้มือเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมสวยมากการปิดประตูเป็นรถที่ใหญ่แต่ปิดประตูแล้วแบบดู soft ดูนุ่มไปหมดเลยนะฮะน่าจับจริงๆเลยนะฮะรถนะครับผม ส่วนตรงนี้นะฮะด้านหลังก็จะมี roll bar ให้ครับใครที่อยากบรรทุกของอะไรต่างๆบรรทุกของบรรทุกเหล็กวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆได้สะดวกสบายขับเป็น 4 wheel ก็ได้ นะฮะตรงนี้ แล้วก็มาต่อที่ด้านหลังเลยนะฮะตัวนี้สัญลักษณ์ตัว E ฮะจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้สวยงามลงตัวแน่นอนฮะ 495,000 บาทปี 2016 บอกไว้ก่อนราคานี้ถ้าคุณพลาดผมบอกไว้เลยจะเสียใจอีกยาวนานมากเลยครับ ก็แล้วครับ มีมอเตอร์ไซค์ผ่านด้วยน่าจะเป็นแบบครับ <laughs> ขอประทานอภัยด้วยครับเมื่อกี้ ADMIN TOP หากุญแจนะครับกุญแจรถ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้มาต่อที่ด้านในเลยฮะ ตัวนี้เป็นตัว E ครับ หน้าจอมาแบบ 7.9 นิ้วใหญ่มากเลยนะฮะ ตรงนี้มีเครื่องเสียง VCD เล่นได้1แผ่นนะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธจากเครื่องเสียงเข้ากับโทรศัพท์ฮะ มี AUX ตรงนี้นะฮะ เป็นที่เสียบจากโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะเอาเสียงลงก่อนนะฮะ สวยมากเลยฮะ สามารถวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะฮะ ตรงนี้หัวเกียร์มาแบบ 6 สปีด มีโหมด Eco Power ให้ฮะ ตรงนี้มีตัวเตือน Airbag ให้ด้วย ตัวนี้เป็นไฟผ่าหมากนะฮะ เปิดแล้วฝ่าหมากเลยครับผม ก็คือเป็นไฟฉุกเฉิน นะฮะอย่าคิดไปไกลนะฮะ ตัวตรงนี้ฮะมาดูที่พวงมาลัยครับ ตัวนี้เป็นตัว E มาแบบมัลติมีเดียฟังก์ชันครบแน่นอนด้านซ้ายด้านขวาฮะ ปรับเครื่องเสียงอะไรต่างๆ โหมดโฮเปิดลำโพงปิดลำโพงคุยได้ฮะ สามารถวางสายโทรศัพท์ได้ด้วย หน้าจอจะมาแบบกึ่งดิจิตอลแบบ 3D ด้วยนะฮะ ตรงนี้ เลขไมล์บ่งบอกอุณหภูมิภายนอกนะฮะ บ่งบอก Eco Power ได้ด้วยนะฮะนี่เป็นเกจความร้อน เป็นวัดรอบ เป็นแบบเรือนไมล์เป็นสีฟ้าตัดกับสีดำดูแล้วสวยงามลงตัวมากเลยครับ ส่วนภายในกว้างขวางแน่นอนครับที่ได้ TOYOTA HILUX REVO คันนี้นะฮะ 495,000 บาทเบาะหนังสวยงามลงตัวจริงๆฮะใครที่อยากได้อย่าลืมนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมพามาดูเครื่องรถของตัวนี้นะฮะเป็นมาด้วยรหัส 2GD Efficient Boost นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดของ Toyota มีขนาดความจุ 2,400 ซีซีให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้านะฮะแล้วก็แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรนะฮะเรียกว่าแรงจุใจแน่นอนนะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดที่ Toyota เคยทำมาเลยนะฮะตรงนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของง่ายๆเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทประเสริฐผล และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเฮียสำริดคำไพบูลย์นะฮะเป็นผู้บริหารงานใครที่อยากได้รถคันนี้ TOYOTA HILUX REVO 2.4 E PRERUNNER ปี 2016 MT ครับราคา 495,000 บาท สามารถเขียนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวคันไหนนั้นนะฮะเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปฮะส่วนตอนนี้ก่อนที่จะลาจากกันนะฮะยังไงก็ให้แอดมินบอยซื้อยาหม่องให้ด้วยฮะเมื่อกี้ประตูหนีบมือนะฮะตั้งแต่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ